สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ ความเคลื่อนไหวของ อา เอส โรม่า ณ ขณะนี้เนี่ยโชเซ่ มูริญโญ่ก็เริ่มมีเรื่องปวดหัวแบบจริงๆจังๆแล้วครับ นอกเหนือไปจากพฤติกรรมหัวร้อนของนิโกโล ซานิโอโลจากเกมชนะตริสติน่า หนึ่งศูนย์ ก็ยังมีเรื่องของผู้ช่วยโค้ชนะครับอย่างชูเอา สคราเมนโตที่อาจไม่อยู่กับทีมอีกแล้ว ภายหลังมีรายงานออกมาจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตว่าเขากำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากบอกโดสโมสรชื่อดังของลีกเอิงประเทศฝรั่งเศสครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของสคราเมนโตเนี่ยมาพูดถึงเรื่องพฤติกรรมของซานิโอโลกันก่อนนะครับในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุด เรื่องพฤติกรรมของซานิโอโลในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาว่ามูรินโญ่เนี่ยไม่พอใจครับที่ตัวนักเตะเนี่ยไปมีปัญหากับวอเตอร์โลเปสแบ็กซ้ายของตริสติน่าซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยโลเปสเนี่ยก็ไปตามเตะซานิโอโลจนท้ายที่สุดนะครับก็นำมาซึ่งการปะทะคารมกันระหว่างทั้งสองคนและมันก็ยังดีที่ว่าลอเรนโซเปเยกินีได้เข้าไปห้ามเอาไว้มาทำให้เรื่องราวระหว่างทั้งคู่นะครับไม่บานปลายแต่ถ้าหากดูสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแม้ว่าซานิโอโลจะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่มันไม่น่าแปลกใจนะครับที่เขาเนี่ยจะออกอาการไม่พอใจเพราะเจ้าตัวเพิ่งหายจากการบาดเจ็บเขาต้องพักรักษาตัวมาเป็นระยะเวลานานและช่วงโอกาสไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็คงกลัวอะไรครับว่าตัวเองเนี่ยจะเจอกับอาการบาดเจ็บอีกครั้ง อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของสคราเมนโตเขาคือผู้ช่วยของมูรินโญ่นะครับแต่ว่าบอกโดเนี่ยอยากได้ตัวเขาเข้าไปคุมทีมบอกโดให้ความสนใจสคราเมนโตแบบเป็นจริงเป็นจังมากๆและก็ได้มีการติดต่อหาตัวแทนของสคราเมนโตเป็นที่เรียบร้อยโดยตัวเลือกกุนซือใหม่ของบอกโดนะครับตอนนี้ก็มีชื่อของลูเซียงฟาฟเดวิดกายอนและก็วลาดิเมียร์เพตโควิชแน่นอนว่าพอมีข่าวสคราเมนโตจะออกก็มีการเรียกร้องออกมานะครับให้มูรินโญ่เนี่ยไปทาบทามดานิเอเล่เดรอสซี่เข้ามาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ซึ่งนี่เนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาว่ามีนักเตะโรม่าบางคนนะครับที่ request อยากเห็นเดรอสซี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสตาฟโค้ชของมูรินโญ่สคราเมนโตเนี่ยไม่ได้เป็นคนเดียวที่จะย้ายออกนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่จะย้ายออกเหมือนกันก็คือเปโดรโรดริเกสว่ากันว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมูรินโญ่อีกแล้วเขาถูกมองว่าเป็นส่วนเกินแถมในการฝึกซ้อม pre-season เนี่ยเขาก็ซ้อมคนเดียวมาหนึ่งสัปดาห์แล้วครับและตัวของเปโดรครับกำลังหาทีมใหม่โดยยังไม่ชัดเจนว่าจะเล่นในอิตาลีต่อไปหรือว่าย้ายไปเล่นในลีกอื่นโดยเชื่อว่านะครับการย้ายออกของเปโดรเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในกรณีที่เปโดรย้ายออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโรม่าเนี่ยจะทุ่มหมดหน้าตักเพื่อดึงทางด้านของฟิลิปคอสติชจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเขาคือตัวเลือกอันดับแรกผลงานของคอสติชในฤดูกาลที่ผ่านมาเขายิงได้สี่ประตูแล้วก็ทำได้อีกสิบเจ็ดแอสซิสต์ค่าตัวของเขาก็มีการเปิดเผยว่าน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรด้วยกัน ส่วนลุยดิอาร์จาก เอฟ ซี ปอร์โตนี่ก็เป็นนักเตะที่โรม่าจับตาดูอยู่เหมือนกัน การหาตัวแทนของเปโรครับก็เชื่อกันว่าน่าจะมีการเดินหน้าล่าตัวแบบจริงจังเนี่ยหลังจากดีลของกานิชชาก้าและก็มาติอัสวีนาเสร็จสิ้นเรียบร้อย ซึ่งคาริเอเล่เดโลสปอร์ตนะครับก็เชื่อว่าดีลของทั้งสองคนเนี่ยน่าจะจบในช่วงปลายสัปดาห์หน้าเผื่อมีบางคนไม่รู้ว่าวีน่าเขาเป็นใคร เขาเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้าย อายุของเขาในตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ปีครับ ขั้นตอนเดียวที่ยังตกลงไม่ได้ระหว่างโรม่ากับต้นสังกัดของวีน่าเนี่ยก็คือวิธีการจ่ายค่าตัว สิบเอ็ด ล้านยูโร และถ้าสามารถตกลงขั้นตอนนี้กันได้เป็นที่เรียบร้อย วีน่าก็จะเดินทางมาที่ประเทศอิตาลีทันทีครับ แต่เมื่อมาถึงกรุงโรม วีน่าก็น่าจะถูกกักตัวอีก สิบ วัน ตามกฎของสาธารณสุขอิตาลี ซึ่งมันก็ยังดีกว่าการที่เขานะครับไปลงเครื่องที่ประเทศโปรตุเกส เพราะว่าหากไปลงเครื่องที่นั่นเนี่ยวีน่าจะต้องกักตัวอีก สิบสี่ วัน โรม่ากำลังหาทางแก้ปัญหานี้ และยังไม่ชัวร์ว่าวีน่าจะถูกบีบให้ต้องกักตัวที่ตริโกเลียหรือไม่ ภารกิจในการระบายนักเตะออกจากทีม อันนี้ก็เป็นหนึ่งภารกิจหลักที่เตียโกปินโต้นะครับต้องทำให้เรียบร้อย เมื่อวานนี้พวกเขาก็ปล่อยจัสตินไคลเวิร์ดออกไปจากทีมได้แล้ว เขาได้ย้ายไปนีซพร้อมกับออปชั่นซื้อขาด สิบสี่ ล้านยูโร ซึ่งนีซนะครับจะต้องซื้อขาดทันทีหากพวกเขาทำดับผ่านเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโรป้าลีก แต่นี่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนนัดที่ไคลเวิร์ดลงสนามด้วย ส่วนพวกคาเวียปาสตอเล่ สตีเวนเอนซอนซี่ เฟเดริโกฟาซิโอ ดาวิเดซันตอน อันเต้คอริช และก็วิลเลียมบียองดา แข้งเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นสมบัติมาจากยุคของมอนชี่ แล้วก็จะถูกปล่อยออกไปทั้งหมดเลย ขณะที่เรื่องของสนามใหม่โรม่านะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการประชุมเพื่อหารือกันว่าจะเอาอย่างไร และสุดท้ายก็มีมติในที่ประชุมออกมาว่าโครงการสนามใหม่ของโรม่าต้องพับลงไปก่อน นี่คือโปรเจกต์ที่เจมส์บาลอตต้านะครับเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น และนี่เนี่ยจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับยุคใหม่ของฟรีดกินกรุ๊ปก็ได้ครับ โดยเวอร์จิเนียรัตตี้นายกประจำเมืองกรุงโรมได้กล่าวถึงการประชุมเมื่อวานนี้เกี่ยวกับแผนการต่างๆ ว่าถึงแม้แผนการสร้างสนามใหม่ของโรม่าเนี่ยจะล่มไปนะครับ แต่ว่าฟรีดกินกรุ๊ปก็ยังมีแผนที่จะสร้างสนามใหม่เหมือนเดิมพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับทำให้เจมส์ปาลอตต้าเนี่ยอดีตประธานสโมสรโรม่าออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์ของตัวเองทันที เขาจวกรัตจี้พร้อมกับเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวนายกคนใหม่ พร้อมย้ำอีกครั้งนะครับว่าโรม่าเนี่ยพร้อมจ่ายเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อสร้างสนามใหม่โกลแมนแซ็กสามารถยืนยันในเรื่องนี้ได้ แน่นอนว่าพอแผนนี้ถูกพับไปก็ต้องมาลุ้นกันใหม่ว่าท้ายที่สุดแล้วแผนการสร้างสนามใหม่ของโรม่าจะถูกนำกลับมาอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่ครับท้ายที่สุดแล้วก็คือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเอบริมาดาโบ ช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเอเย่นของนักเตะนะครับก็ได้เดินทางมาที่สนามซ้อมของโรม่าแล้ว เพื่อเข้าพูดคุยกับปินโต้เกี่ยวกับการต่อสัญญา ในช่วงสองสัปดาห์แรกของการฝึกซ้อมปรีซีซั่นดาโบทำให้มูรินโญ่และก็สตาฟโค้ชรู้สึกมั่นใจ โดยในสัญญาใหม่เขาจะได้รับสัญญา สี่ ปี พร้อมกับค่าเหนื่อยอีก ห้าแสน ยูโรต่อปี และเชื่อกันว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับการต่อสัญญาในครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี แฟนบอลโรม่าอะไรครับรู้สึกยังไงกันบ้างเลยครับกับการหาตัวแทนของเปโรคิดว่าคอสติชเนี่ยเหมาะสมหรือไม่แล้วเรื่องสนามใหม่เป็นยังไงเอบริมาดาโบอะไรครับเห็นฟอร์มของเขาแล้วอยากให้ทีมเก็บไว้ต่อหรือไม่หรือว่าปล่อยยืมดีและสุดท้ายเลยก็คือผู้ช่วยของมูริญโญ่ครับคิดว่ายังไงกันบ้างถ้าหากจะเอาเดรอสซี่เข้ามาก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปมาได้เลยฝันนี้ลาไปก่อนไม่ใช่คลิปหน้าสวัสดีครับ